ใหญ่มาก โอ้ my god ทุกคนดูดู
โอ้โหอะไรวะ
โอ้ยพระเจ้าทุกคนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ลวกแบบไม่สุกมากใช่ไหม สดจริงๆ สุกแบบกำลังดี ไม่คาวไม่แห้ง ที่สำคัญคือชิ้นใหญ่มาก นี่ชายหาดสะอำนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็สะพานหินปูชักสะพานยกนะคะขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นนี่ไงเห็นไหมสะพานปูชักนะคะนี่ไงนี่ไงสวนโรงปูนเพื่อชุมชนเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ที่นี่แหละทุกคนที่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ ขอเปิดรายการกับแพรวบ้าห้าร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ปูชักสะพานยกค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นที่ที่เราสามารถมาซื้ออาหารทะเลนะคะ กับนี่เลยค่ะ มีเรือประมงสะพานปลาเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านประมงนะคะ ที่เก่าแก่ค่ะ ก็คือเหมือนแบบมาที่สะพานปลามาที่ที่เขาแบบจับกันเลยอ่ะมาที่ที่ร้านอาหารเขามารับไปขายเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งราคาเนี่ยค่ะก็จะดีกว่าที่เราไปทานที่ร้านนี่ค่ะยกตัวอย่างนะคะ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ถ้าสมมติว่าเราซื้อหอยเชลล์หนึ่งจานนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้ประมาณ สิบ ตัวค่ะ แต่ถ้าเราซื้อเป็นโลนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณโลละ สองร้อย บาทนะคะ แต่ได้ถึง ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ในด้านของความสดและความอิ่มนะคะ มีมากกว่าแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราจะไปซื้อร้านไหนเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าร้านไหนจะสดจะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้มีแนะนำบอกเขาแบบมาแนะนำรวมๆค่ะ สัญลักษณ์ที่จะบอกว่ามาถึงที่นี่แล้ว นั่นก็คือนี่เลยค่ะ นี่สะพานสีเหลืองนี้เลยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แพลได้เห็นเรือประมงนะคะ ใกล้ๆแบบชิดกับสายตาขนาดนี้ปกติจะเคยเห็นแต่เรือที่จะพาไปเกาะที่จะดำน้ำค่ะเพื่อนๆ โห บางลำก็ใหญ่มากๆ บางลำก็เล็กมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อย่างอันนั้นลำเล็ก อันนี้ลำใหญ่ เหมือนจะมีห้องอยู่ข้างใน อันนั้นลำใหญ่กว่า ก็จะมีห้องห้องห้องอยู่ข้างในอีก โหยเพื่อนๆคะวิวแบบดีมากๆเลยค่ะ ได้เห็นอะไรที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าดั้งเดิมใกล้ชิดนะคะ ตื่นเต้นมาก คราวนี้เนี่ยในตัวตลาดเนี่ยเดินง่ายนะคะ เพราะว่ามีแบบสั้นๆเองเลือกไม่กี่อันก็ได้กินเต็มท้องแล้ว โอเคค่ะ เริ่มจากร้านแรกเนาะก็จะมีรับทำด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือต้องซื้อที่นี่ไหมคะ ถ้ารับจ้างทำ
จ้าถ้าทำพร้อมเลยก็คิดค่าลง
อ๋อ แล้วถ้าซื้อจากตรงอื่นมาทำตรงนี้ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันเหรอคะ
นี่เขาก็เขาก็จะทำก็ทุกร้านอันนี้
อ๋อ นี่ค่ะ กุ้งแม่น้ำสองร้อยหมึกสายร้อยแปดสิบหมึกไข่สองร้อยปลากระพงร้อยห้าสิบแล้วก็หอยหวานหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หอยเชลล์โลเท่าไหร่อะคะ
สองร้อย
สองร้อย
ถ้าย่างด้วยเป็นสองห้าหมึก
ตัวตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่เนื้อมันตัวใหญ่แต่อ้วนนะเนื้อมัน
อ่าตัวเล็กเท่าไหร่คะแล้ว
ร้อยห้าสิบหรอกค่ะ
แล้วถ้าตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
ตัวใหญ่มันก็มีหลายราคาสี่ห้าสามห้าอะไรเงี้ย
อ๋อ เมื่อกี้มีรับทำด้วย ตรงนี้มีรับทำด้วยไหมคะ มีเหมือนกัน อันนี้โลเท่าไหร่คะสองร้อยห้าสิบบาทอ๋อนี่นะคะ ปูนี้สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบอ๋อ ฮะ อันนี้เท่าไหร่นะ
สองสาม
สองสามนี้สองห้าค่ะนี่คือเทียบกับมือเนาะ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามืออีก สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ สี่ร้อย อ๋อ
นี่ใหญ่สุดแล้ว
อืม มีไข่ทุกตัวเลยเหรอคะ อ๋อ อุ้ยมีไข่ด้วย สาหร่ายพวงองุ่น สี่สิบ นี่คือแบบถูกแบบถูกจัดๆเลยอะตัวใหญ่มากหอยหวาน หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่ให้ดู ใหญ่นะ เดินมาไม่กี่ร้านก็จะสุดตลาดแบบสุดๆแล้วทุกคน อุ้ยตัวใหญ่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ตัวเล็กๆร้อยห้าสิบเฮ้ยร้านนี้ตัวใหญ่อะไหมรู้สึกไหมสดไหมคะตัวนี้
สดค่ะ
ยังไม่ตาย
วันต่อวัน
อ๋อ มีไข่ไหมคะ
มันมันไม่ไข่ทุกตัวหรอกค่ะ ตัวผู้ตัวเมียปนกัน
อ๋อ อย่างนี้ถ้าจะเลือกเป็นไข่ได้ไหมคะ
เลือกตัวเมียไปได้ค่ะ
อ๋อ ที่นี่รับนึ่งด้วยไหมคะ
รับนึ่งโลละยี่สิบ
โลละยี่สิบ เอาอันนี้เลยเนาะ เอาโลนึงค่ะ ขอ ขอตัวเมียก็ได้
ต้องหักมาจิ้มแหกข้างหลังก็ได้ต้อง
เนี่ย พี่หักให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง อ๋อ งั้นหนูเอาตัวใหญ่ๆ ถ้าใหญ่จะอร่อยไหมคะ
ตัวใหญ่มันจะแก่มันจะมีไข่แบบนี้เดี๋ยวดู
คือตรงนั้นก็เห็นเห็นเห็นทุกตัวเลยเหรอครับ
ดูมันแน่น
โอเค นี่ได้กี่ตัวน่ะห้าตัวสดๆ ยังดิ้นอยู่เลย
สดปิ้งเลยเนี่ย
อืม
ว่าสองแปด
อ๋อ
อันนี้หมึกไข่สองร้อย
ไข่คือตรงไหนอะคะ
ดูจับตรงนี้มันอ้วนนะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ แน่นๆเลย อันนี้คือสดๆเลยเหรอคะ
จับเลยนะ
จับตรงนี้
นะ
นี่ อ๋อ
เห็นไหม
แล้วถ้าเป็นดำๆนี้ใช่ไข่ไหมคะ
เนี่ยไข่อยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่
เอาปะ
นี่ค่ะ โหลมเย็นมากทุกคน โหเพื่อนๆคะสงบมากรู้สึกดีมาก นี่ค่ะหอยแครงเท่าไหร่นะพี่สองร้อยยี่สิบเขาบอกว่าใหญ่สุดแล้วร้านพี่ตีซีฟู้ดนะเท่าที่เดินมานะคะรู้สึกว่าร้านนี้ดูน่าซื้อมากๆเลยค่ะก็คือเป็นร้านแรกเลยเราจอดรถตรงนี้พี่เขาอยู่ตรงนี้เลยน่ากินทุกอันเลยอ่ะ
ไซส์ใหญ่นี่พร้อมทำสามแปด
สามร้อยแปดสิบอยากลองไหม
อร่อยมากทำอะไรกินนะครับเมื่อกี้ไงผมเพิ่งทำไปเองเนี่ยเนี่ยผู้ชายที่ลูกค้าแบบนี้เลย อ๋อยำเดี๋ยวเรามายำให้ดู
เพื่อนๆคะสำหรับใครนะคะที่มาที่นี่นะคะร้านที่แพลวแนะนำว่ารู้สึกว่าเดินมาทั่วตลาดแล้วรู้สึกว่าแบบไม่มีนอกมีในอะดูสดจริงๆดูแบบดีมีเป็นของดีจริงๆไม่กดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือร้านนี้เลยพี่ตีซีฟู้ดนะคะแล้วพี่เขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้ขายปูวันนี้แต่ว่าเขาบอกว่าหมวกเขียวก็คือฝั่งตรงนี้นะคะราคาถูกสุดแหละแต่เราไปถามกันดีกว่าว่าจริงหรือเปล่าพี่คะปูตัวใหญ่สุดเท่าไหร่อะคะ อ่าอ๋อใหญ่มากแล้วถ้าเป็นไซส์นี้ล่ะคะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนั้น
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อย อ่าขอบคุณค่ะ ของโปรดเลยค่ะปง
ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
เปิดเจ็ดโมงครึ่งปิดประมาณห้าถึงหกโมงเย็นอ๋อ
ใช่ประมาณหกโมงเย็น
อันนี้พี่เขากำลังชักอะไรขึ้นมาสักอย่าง
นี่ไงเขาใส่ตะข่ายไว้
พี่ชักอะไรนะคะ
ปูค่ะ
อ๋อมันมีอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ
เปล่าต้องออกไปหาข้างนอก
อ๋อพี่คะไอที่เขาชักชักกันนะเขาชักอะไรกันนะคะที่เป็นเชือกเชือกอะค่ะ
ชักปูอะ
ชักปู
ใช่
อ้าวจับปูได้ตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเวลาเข้ามาไปออกนอกทะเลแล้วเวลาถึงเรือเรือมาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเอามาชักรอแบบว่ารอแบบแช่น้ำไว้ไม่ต้องเอาออกไง รอมาขายตรงนี้
อ๋อ มันจะได้สดๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อเนี่ยแหละค่ะคือสะพานชักปูนะคะเข้าใจแล้วว่าที่มาคือยังไงตอนแรกก็งงนึกว่าเขามาจับปูกันตรงนี้ว่าเขาชักปูขึ้นมาได้เลยอ๋อเขาจับจากทะเลนะคะแล้วเขาก็เอามาไม่ให้มันตายให้มันอยู่ในน้ำตรงนี้ค่ะนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอันที่รับประกันความสดเนาะโอเคค่ะร้านนี้นะคะก็คือใกล้สะพานเหลืองเลยที่เรามาซื้อปูม้ากันค่ะตรงนี้เดี๋ยวไปลองกินกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าคือเราซื้อปลาหมึกใกล้สะพานปูใกล้สะพานมาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่าถ้าอร่อยก็คือตามรอยมาได้เลยใกล้สะพานแต่ถ้าไม่อร่อยก็
ใช่ค่ะ
รถเรานะคะจอดอยู่ข้างหลังตรงนั้นค่ะแล้วก็เดินมาก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเตียงผ้าใบใช่ไหมแล้วก็ลมเย็นๆของทะเลนะคะวันนี้แทบไม่มีคนเลยอ่าลืมบอกอันนี้คือกล่องโฟมนะคะมาทะเลทั้งทีนะคะก็ต้องซื้อของสดๆกลับบ้านค่ะแต่ว่าตอนนี้เอาใส่ของที่นึ่งแล้วก่อนนะคะค่านั่งคนละสามสิบบาทนะคะนั่งตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ได้ค่ะจนกว่าเขาจะเก็บนะคะ ฟินมากเนี่ยแหละคือการเที่ยวทะเลที่แท้ทรูนะคะซื้ออาหารสดๆมานั่งเตียงผ้าใบนะคะเพื่อนๆ หืมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะคะเราบอกว่าให้ลวกแบบไม่สุกมากใช่ไหม ยังมีเลือดอยู่ประมาณนี้
นี่แหละอร่อยใช่ไหม
คนทุกคนจิ้มหน่อยจิ้ม โอ้อืมสดจริงๆสุกแบบกำลังดีไม่คาวไม่แห้งที่สำคัญคือชิ้นใหญ่มากปกติกินตัวเดียวมันจะไม่เต็มปากต้องตักเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมคะแต่ดูหอยไซส์นี้ใหญ่มากกินแค่ตัวเดียวเต็มปากไปแล้วสุดยอดต่อมามาลองนี่กันดีกว่านี่ดูมันก็มีไข่เป็นส่วนใหญ่เนาะไม่ใช่ทุกตัวเหมือนร้านปกติทั่วไปซึ่งแบบโลละสองร้อยทุกคนคุณป้าก็จะแบบมีความแบบว่าซื้อนิดนึงร้านนี้มองถุงเราแล้วก็เฮ้ยขาดอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกคุณป้าคะหนูซื้อครบหมดทุกอย่างแล้วค่ะจิ้มหน่อยนิดนึง อืมไข่แบบดีมากสดนะจริงๆแต่ไม่ถึงกับสดหวานมาก
เพราะของเขาจะอยู่ในถังอ่ะเหมือนมันแบบตายไปสักครู่นึงแล้วอ่ะ
จะ อืม อืมอืมปูที่ซื้อคือสามร้อยห้าสิบเนาะจะเอาให้ดูตัวที่ใหญ่สุดกับเล็กสุดจริงๆเราเลือกได้นะแต่ที่เรายอมเอาตัวเล็กเพราะว่ามันมีไข่ปู
เพราะเขาเป็นคนหักให้เราหักดูไข่ให้เราใช่ไหม
หักให้เราดูใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองแกะปูใหญ่ก่อนที่แกะปู นี่เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมีไข่อยู่น้อยนึงได้อยู่นะทุกคนโอ้ยเพื่อนๆมีความไข่อยู่นะเดี๋ยวเราลองชิมไข่เลย มันปูใช่ไหมเหมือนที่กินที่ญี่ปุ่นอืมอืมคือปูเนี่ยการันตีว่าสดจริงๆเพราะว่ามันยังดิ้นๆอยู่เลยนึ่งมานิ่มอ่ะไข่ไม่แห้งพี่ติง ฟินมากทุกคนอืมไข่ทั้งยวงโอ้ my god ฟิน อันนี้ก็คือตัวเล็กนะ
ไซน้อยไซน้อย
อ่าอุ้ยสรุปเล็กใหญ่มีไข่หมดทุกคนมันปูไข่ปูคือดีเพื่อนๆคะถ้าถามว่าราคามันแบบถูกมากๆไหมไม่ถึงกับถูกมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไปที่อื่นอะปูมันจะเริ่มต้นที่สาม สี่ ห้าร้อยถูกไหมคะแต่ที่เนี้ยถ้าเกิดว่าเราแค่อยากกินตัวเล็กอะสองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ก็ไหวก็ปูเหมือนกันมันมีราคาให้เลือกนะคะมันก็เลยเรียกว่าแบบเออดูถูกกว่าทุกๆที่ถ้าในไซส์ที่ใหญ่เนี่ยแพรว่าสามร้อยห้าสิบเนี่ยถูกนะถ้าเทียบกับไข่ที่ได้ความสดมากๆโอ้ยกินแล้วยังมันปากไม่หายเลยค่ะเพื่อนๆคะคิดว่าแพรวน่าจะมาอีกอย่างแน่นอนเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นเรามาที่เนี่ยอยู่อีกบ่อยครั้งเลยค่ะเพราะยังมีทั้งหอยหวานมีทั้งหอยเชลล์ทรงเครื่องมีทั้งไข่แมงดาที่เป็นแมงดาเป็นตัวๆที่เรายังไม่ได้กินนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าคงต้องมาที่นี่บ่อยเนาะเพราะว่าเราเนี่ยเที่ยวด้วยแล้วก็ถ่ายแบบด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทะเลพวกระยองหรือฝั่งนู้นเนาะหรือว่าเป็นปรานบุรีหัวหินชะอำอะไรเงี้ยน่าจะมาบ่อยทุกคนจะได้มีคลิปอาหารทะเลเน้นๆใน holiday ของทุกคนทุกคนก็จะแบบตามรอยได้แน่นอนค่ะขอตัวไปกินก่อนแล้วถ้าเจออะไรฟินๆเดี๋ยวจะแอบถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆรู้สึกเฉยๆกับหมึกไข่จนกระทั่งทุกคนมันเยอะขนาดนี้เลยทั้งตัวมันเลยเนี่ยนี่คือไข่ปลาหมึกแท้ๆแบบเวลาที่เราไปกินแบบผัดไข่ปลาหมึกใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอืมมาดูกันไข่จริงๆจะเป็นยังไงจะมีลักษณะใสๆหน่อย อืม ดึบๆแน่นๆตันๆเค็มๆไข่ปลาหมึกที่เขามีกระทะกว้างๆแล้วก็เน่งตามงานวัดที่เราชอบไปอ่ะ
อ่า แล้วก็เอาราดบน
ผัก
กาดใช่ไหม
ผักกาดนิดเดียวมากโอ้ยห้าสิบบาทอันนี้ซื้อสองร้อยเองได้ตั้งเยอะ อืมโอ้อร่อยมากทุกคนฟินโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่นี่กันประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะขอสรุปเลยนะคะร้านพี่ตีนะคะหอยใหญ่นะคะลวกดีนะคะสดมากๆค่ะปูปูร้านติดสะพานไข่มีทุกตัวคือถ้าแบบลูกค้าแบบไม่ได้เยอะเวอร์อะไรแบบเนี้ยเขาแบบหักให้ดูแบบเลือกคือทุกตัวมีไข่แล้วเขานึ่งแบบอร่อยมากร้านนั้นคือแนะนำนะคะส่วนร้านคุณป้าปลาหมึกเนี่ยคิดว่าสดจริงนะคะไข่เยอะจริงค่ะแต่ว่า เขาย่างแห้งมากมากเลยก็เราก็กินไม่หมดเหลือสองตัวนี้ เพราะว่ามันแห้งเกินไปจริงๆอ่ะตัวมันใหญ่มากเลย พอเขาย่างแห้งเสร็จเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าซื้อจากร้านนั้นแล้วไปทำที่ร้านอื่น แบบเป็นนึ่งมะนาวหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วขอเขาว่าเอาดุ้งๆนะไม่เอาแบบแห้งเกินไปอะไรเงี้ยก็คิดว่าอร่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าย่างเท่าที่ย่างแบบนี้คิดว่ามันแห้งเกินไปเหนียวไปก็เลยไม่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าในตัวของความสดหรือว่าความไข่เยอะเนี่ยก็คือเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะคราวนี้บอกถึงความประทับใจนะคะสำหรับ feeling ที่แบบได้ไปเดินที่สะพานแล้วก็ได้ไปซื้ออาหารสดมานั่งทานที่เตียงทะเลตรงนี้ก็คือทะเลใช่ไหมคะให้คะแนนแบบสุดแสนประทับใจเลยให้เหรียญทองไปเลยค่ะเพื่อนๆตามรอยได้เลยทั้งถูกทั้งคุ้มนะคะแล้วก็ฟินมากๆ happy มากๆค่ะเพื่อนๆยังไงใครมาที่ชะอำนะคะอย่าลืมแวะสองที่นี้นะรับรองเลยว่ามาถึงทะเลจริงๆสุขใจค่ะ หมึกไข่ที่นี่นะคะโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะวิธีการเลือกนะคะว่าหมึกไข่ไม่ไข่นี่ง่ายมากค่ะมาดูกันหมึกไม่ไข่นะคะมันจะแบนๆหลวมๆแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหมจะเต็มๆกดแล้วจะแบบไม่แบนเลยค่ะกดแล้วก็ยังแบบเหมือนมีอะไรตันๆอยู่ข้างในอะค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเขียนว่าหมึกไข่ก็ไม่ได้ไข่ทุกตัวใช่ไหม
แต่ว่าพี่เขาสามารถเลือกได้นะคะแล้ววิธีเลือกเนี่ยก็ไม่ยากด้วยค่ะอย่างอันนี้ไม่ไข่
มันจะ
มันจะตันๆ
ปูม
คนเรากลับมาร้านพี่ติอีกแล้วพี่ติคะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะนี่ค่ะจุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือพี่เขาเป็นช่างซ่อมรถมาก่อนนะคะ <laughs> เพื่อนๆเวลาที่เราไปเดินพวกตลาดน้ำอ่ะหอยเชลล์มันจะขมๆนิดนึงรู้สึกไหมพี่ติง
ๆใช่ใช่ใช่
อืมแต่อันเนี้ยคือแบบ คือแบบหวานเลยอ่ะ ไม่มีความขมเลยหวานหวานหอมหอม
ก็มันเพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยเนาะ
เขาใส่ฝาละสองตัวเพื่อที่ว่าเราจะได้ถือง่ายๆใช่ไหมพี่ อืมอร่อยเพื่อนๆเน้นๆนี่กินทีละสองตัวไปเลย อืม สุดยอดดูดู โอ้ยพระเจ้าทุกคนกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โกยไปเลยโกย
โกย <laughs> สองสี่หกแปดกินไปแล้วสิบหกตัว สิบหกตัวเนาะแปดฝาก็สิบหกตัวสามสิบชี้ ทุกคน
คูณถูกว่าวะ
อ่ะเราเราสามสิบตัวแหละทุกคนที่เรามากินกันวันนี้ก็โลนึงอ่ะ
โลหนึ่งได้สามสิบตัว
ซื้อที่เนี่ยสองร้อยห้าสิบแต่ไปกินที่ร้านอ่ะก็คือห้าร้อยอ่ะถ้าถ้าตีไปแบบว่าสิบตัวร้อยห้าสิบอันนี้คือแน่นอนแน่ๆร้านนี้นะคะร้านปูที่พี่เขาหักให้เราดูนะคะวันนั้นเป็นแผลไหมพี่
ส่งถึงที่เลยเหรอ
โอ้โหดูโอ้โหดู ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งหักยาก
ดีจริงไม่มาซ้ำนะคะ อันเนี้ยไข่แมงดาเมื่อวานเนี้ยอยากกินมาก แต่คือแบบซื้อของเยอะแล้วไง วันนี้ก็เลยมาถอย คิดว่าแบบจะมีให้เราหรือเปล่า เพราะว่าเรามาประมาณแบบเย็นแล้วอะไรเงี้ย สรุปว่าของที่นี่นะคะ ใหม่ทุกวันค่ะ เพราะเรามาเมื่อวานกับวันนี้ ตรงที่พี่เขาขายมันคือคนละอย่างกันเลย ซึ่งแมงดาที่แพลวซื้อเนี่ยตัวละสามร้อยแปดสิบนะคะ พร้อมยำค่ะ ใหญ่มาก เมื่อวานนี้เราไปดูประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อยกว่าบาท ตัวเล็กกว่านี้อีกเนาะ
เออ
เอ้ยเพื่อนๆคือแบบคุ้มมาก คือพี่เขาบอกว่าร้านอาหารก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ เราเชื่อนะ เพราะว่าเราเคยกินที่ร้านอาหารมันไม่ใหญ่ขนาด้นี้
อู อู้โอ้อะไรวะ
โอ้ my god ทุกคน my god และนี่คือตัวที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
ตัวที่เล็กกว่านี้สามร้อยห้าสิบอันนี้เพิ่มสามสิบบาทใหญ่มากเนี่ยเนี่ยก็ว่าใหญ่แล้วนะทุกคนเนี่ย
ใหญ่กว่ามือแพรอีกอะ
เออเนี่ยคือเมื่อวานเนี้ยอยากกินตัวนี้เลยอะ
อ่า
แล้ววันนี้แจ็คพอตโชคดี ได้ตัวใหญ่
ใช่มีตัวเดียว
มีตัวเดียวด้วยนะ ปกติตัวนี้ก็พอใจแหละ เดี๋ยวไปกินที่บ้านดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยกินหอยเชลล์ไปตั้งโลนึงแล้ว มื้อเช้านะคะ หลังจากที่กลับมาจากหัวหินนะคะ เรากลับมาเมื่อคืนถึงบ้านประมาณกี่ทุ่มคะพี่เดง
สองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็ออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกินนี่เลยค่ะ ยำไข่แมงดายั่วๆจ้า อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มยำพวกซีฟู้ดเนาะ แต่อันนี้จะเป็นยำแบบพริกเผาค่ะ และนี่ก็คือแมงดาทะเลของเรานะคะ ทุกคน คือเราเอาไข่เขาออกมาหมดแล้ว ตัวใหญ่มาก ซึ่งแมงดาเนี่ยกินถึงตายเลยนะคะทุกคน แต่เราดูได้จากตรงนี้ค่ะ หางมันนี่หางเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หางเขาจะเป็นเหลี่ยมๆเนาะ อันเนี้ยก็คือทานได้นะ จำง่ายๆแค่นี้เองก็คือหางก้ม ทานแล้วตายหางเหลี่ยมนะคะ ทานได้ไม่มีพิษนะ นี่เป็นสามเหลี่ยมเลยเห็นไหม คราวนี้ค่ะพี่ติงชิมให้หน่อยค่ะ
นี่คือตัวเดียวนะ
ได้สองจานใหญ่ๆเลย
แบบเนี่ยโอ้โหสูงมากอะ
อืม โอ้ยยั่วๆจ้า โอ
อ๋อ้
ยโอ้ย อื้อหือ เป็นไงบ้าง
เฮ้ยค่าทำได้เหรอ
ตัวนี้พี่เขาลดให้
อืม
ก็คือไม่คิดค่าทำ
อืม
ซื้อตัวใหญ่มาเลยไม่คิดค่าทำ
อร่อยมากแล้วไข่อะครับไข่ก็แบบแน่นอะ
เออ อืม
สดไส้เยอะ
เยอะมาก
ลงตัวสุดๆร้านนี้
อืม
แนะนำเลย
อืม
คือแบบถูกถ้าไปกินร้านอาหารไม่ได้ราคานี้แน่นอน
อย่างหอยเชลล์เนาะ เราเปิดในเน็ตดูแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบฝา แต่เราไปกินร้านพี่ตีอ่ะ
อ่า
สามสิบฝา
อ่า
ก็จะสี่ร้อยห้าสิบ
โอ
แต่เราจ่ายพี่ตีไปประมาณสองร้อยห้าสิบ
้
ก็ถูกกว่ากันแบบเยอะเลยอ่ะทุกคน
ใครไปถึงชะอำแล้วไม่ไปร้านเนี้ย
อืม
ถือว่าพลาด
ใช่
ร้านลับนะ
<laughs>
<coughs> เข้าลึกนิดนึง
ใช่ค่ะ คือยังไงก็ถูกกว่าไปกินที่ร้านอืม
อืม
นี่ คราวนี้มาดูของแพรวบ้าง ของแพรวนะคะ จะเป็นยำไข่แมงดานะคะ อันนี้แพรวมาทำน้ำยำเองเนาะ เพราะว่าแพรวกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็ยำกับน้ำพริกเผาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า อืม โอ้ ไข่แมงดาดีมาก ที่สำคัญแมงดาที่ไม่ตายด้วย <laughs>
กินแล้วไม่ตายใช่ไหม
อืม โหฟินอ่ะ ขอตัวไปทานกับข้าวสวยร้อนๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะแพรวกลับมาทำช่องแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากจะบอกว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือแพรวเนี่ยมีความสุขมากๆขึ้นค่ะ ค้นพบตัวเองแล้วนะคะ ก็คือแพรวอ่ะได้ตั้งชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ ให้ขายเสื้อผ้าคนอ้วน เวลาที่มาเที่ยวนะคะ ก็มาถ่ายแบบด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือได้ทำทั้งวิดีโอแล้วก็ได้ทั้งแบบทำธุรกิจเงี้ยค่ะ แบบให้ทุกอย่างมันเป็นก้อนเดียวกันเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนชุดบ่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะคะ วิถีของแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ว่าการที่มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องขายขายมีแบบว่าเป็นนางแบบเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ชุดแรกนะคะ ที่แพรวใส่มาเนี่ยก็คือเป็นชุดออกกำลังกายราคาถูกไม่ถึงห้าร้อยบาท เป็นเสื้อกับกางเกงผ้าเลยอนประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนี่ค่ะถ่ายเป็นชุดฮาวายใช่ไหมคะ แล้วก็กางเกงขาบานสีเลือดหมู ซึ่งเสื้อเนี่ยก็คือจะใส่เหมือนของพี่ติงเลยไอเสื้อฮาวายเนี่ยนะคะ เป็นการถ่ายสินค้าล็อตใหม่แต่เป็นเหมือนการถ่ายไลฟ์สไตล์มากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆมีร้านค้าออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีแต่ภาพจริงจังนะคะ ก็อาจจะทำให้ขายไม่ดี ต้องมีภาพไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่ท่องเที่ยวพากินแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นทุกแง่มุมของการที่เราทำงานหาเงินไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
สรุปก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดในรถแล้วคือ อย่างที่บอกว่าข้างนอกก็คือคนเยอะมาก ความอายก็คือต้องแบบไม่ค่อยมีนิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันนะคะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วกางเกง ต่อมาเสื้อ เออดูคนนะดูคน
เราก็ทำมาหากินอะไรกันไป
นอนพองสุดๆเลยค่ะ
เสียงอะไร
ลุกขึ้นมาเลยค่ะ แค่ลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาเท้าทั้งสองข้างนะคะเหยียบลงที่พื้นค่ะ เอาเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ
อะไรวะ
ค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ
ปลุกตัวเองค่ะ ปลุกตัวเอง
จากนั้นนะคะ ก็ก้าวเท้าซ้ายนะคะ ลงมาค่ะแล้วตามด้วยเท้าขวานะคะ
เป็นเสียงปลุก